皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ โฟร์ อาร์ ซี เอง วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะคะ แต่ถ้าหัวใจเป็น Lucky Block นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งปีที่แล้วเราเคยเล่นมาแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ย สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาวัดดวงความโชคดีของเรานะคะในปีนี้กัน ซึ่งเรามาดูกันว่าเราจะโชคดีมากขนาดไหนนะคะ ดูซิว่าจะดวงดีหรือเปล่าปีนี้ เริ่มเลย เอาเป็นตรงไหนดีอะทุกคน ตรงนี้กันนะคะ เอ้ย โชคดีได้กระดูกมา เอาไว้เลี้ยงหมา แต่ว่าแถวนี้ไม่มีหมานะคะ เสียจุย ไงต่อ อุ้ย กลัว เฮ้ย โชคยังดีนะคะ ตะกี้ให้เลี้ยงหมา นี่ให้เลี้ยงม้า โอเค สวย สวยโลน ก็คือตอนนี้ได้อานม้ามา ไม่ใช่อานม้าสิ ไอ้ที่เกราะม้านะคะ อืม เกราะม้ามาดีๆ สามอันเลย โอเค ต่อไป ต่อไป โอ้ย มัน มัน มันหน่วงอยู่นะ เหมือนกับว่าโหลดโลกนิดนึงเนาะ โอเค ต่อเลย อุ้ย อุ้ย lucky villager อุ้ย สามรอบ ดวงดีสามรอบ เอ่อ golden apple กับ lapis จะได้ enchant เหรอ เฮ้ย ดีอยู่นะ แล้วก็ lapis อันนึงได้ protection ห้าเลย ห้าไหม protection ห้า ไม่ใช่ห้าสิ x นี่อะไรอ่ะ ห้านี่เหมือนจะโต v เอ x นี่หกเหรอ เอ้ย ไม่มั่นใจ หรือว่า เอ้ย ช่างมันเถอะทุกคน เราไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เลขโรมันเนาะ โอเค ต่อ ต่อ <laughs> เริ่ม เริ่มกลัวละ คือมันจะสี่รอบเลยเหรอ ใช่ มันจะแบบดวงดีสี่รอบเลยเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง นาน ยังดวงดี อียังดวงดีอยู่ ถือว่ายังดวงดี เอาล่ะ สี่รอบแล้ว สุดยอด ต่อไปนะคะ ห้า อุ้ย ดวงยังดีอยู่ โห สุดยอด ทุกคน อุ้ย ขนลุก มาว่ะ ปีนี้มีดวงจัด มีดวงจัด ต้องถูกหวย ถูกหวยวะเนี่ย โอ้โห ขนาดนี้ละ โอเค ต่อไป ห้าแล้ว ห้าแล้ว ห้าแล้วไงต่อ หาบล็อกขึ้นอยู่ทุกคน อ่ะ อย่างงี้กัน ห้าแล้วใช่ปะ หก อุ้ย อุ้ย กระต่ายน้อย โอ้โห ยังโชคดีว่ะ หกรอบแล้วทุกคน ขนลุกแล้วเนี่ย ขนลุกแล้วเนี่ย หกแล้ว หกแล้ว หกแล้วไงต่อ มีหกก็ต้องมีเจ็ดนะคะ อ๋อ ชื่อเราเลยน่ะ เอาซ้ำ ปาด โอ้โห ดูท่าเลขเจ็ดจะไม่มงคลนะปีนี้ อุ้ยอุ้ย มาละ bad luck อันแรกของเราทุกคนก็คือ อ่า อะไรนะ เขาเรียกว่า creeper ที่ติดไฟฟ้า ฮะ creeper ที่โดนฟ้าผ่าเขาเรียกว่าอะไรแล้ว เออ ช่างมันเถอะ เอ เอ นั่นแหละที่ทุกคนเห็นตะกี้แหละ โอ้ ไม่นะเลขเจ็ด ทำไมต้องเลขเจ็ดวะ โอ้ย ดวงไม่ดี มา ต่อ ต่อ เราอย่ายอมแพ้นะคะ เฮ้ย เราว่า เลขแปดก็ยังมงคลกับเราอยู่ นั่นไง อือหือ โอ้นี่นะคะ มันจะฮิลเรา ถ้าเกิดว่าเราโดน damage ไม่ใช่โดน damage block damage นะคะ ก็คือสมมุติว่ามีคนมาโจมตีเราแล้วเรากดบล็อกอย่างนี้ใช่ไหม น่าจะประมาณนี้นะ แล้วเรากดแบบ กดกันอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้รับ heal yes sir ต่อ กลัวว่ะ เราว่าเราควรที่จะทำพลั่ว yes sir ทำพลั่วดีกว่า น่าจะสะดวกกับเรามากกว่านะ โอเคได้ละ แล้วก็มาขุดดินนะคะ จะได้มีดินเอาไว้ใช้เยอะๆ ในยามจำเป็นยามคับขัน แปดแล้วใช่ปะ เลขเก้ามันก็ยังแบบ มันต้องดีดิ เลขเก้านะเว้ย เก้าหน้า พี่เก้าอะไรเงี้ย อุ้ย อุ้ยได้ทองเลยเหรอ โอ้รวยแน่เลขเก้า เฮ้ยเราขุดไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวบุญมีแต่กำบัง ต่อให้บล็อกข้างหน้าจะเป็นทอง แต่ว่าเราไม่สามารถขุดได้ โอเคเลย ครับผม อึ๊บ เอ้ย เลขสิบ เลขสิบก็ยังดวง อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี อุ้ย ตายได้เลย <laughs> ตายได้เลย อันตรายพอๆกับ เอ่อ เลขเจ็ดเลยนะคะ โอเค เรารู้แล้วว่าตอนนี้ เลขที่ไม่น่าจะเหมาะกับเราในปีนี้ก็คือเลข เจ็ดแล้วก็สิบนะคะทุกคนไป สิบเอ็ดต่อ ขอเหอะ สิบเอ็ดอย่าเลย อย่าเลย จึ๊บ อ่า นั่นไง หุย นี่ไงได้ทองแล้ว อุ้ย เราเอาทองตรงนี้ไปขุดทองตรงนู้นดีกว่า จะตายแล้วเนี่ยทุกคน เอาจริง หิวอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราต้องทำที่ขุดก่อน นี่ได้แล้ว ปึ๊บ ครับผม ครับผม เอาที่ขุดทองไปขุดทองแล้วก็ไม่ได้ทองนะคะ โอเค อดเลย โอเค โอ้ย ทรมาน ช่างมันแล้วไปเลขต่อไปนะคะ เลขสิบสอง จุ๊บ อะไร อะไร อ๋อ ได้ ลูกธนูมา แต่ว่าไม่ได้ธนูนะ ได้แต่ลูกธนูมา เฮ้ย อ่านมามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ เอ๊ะ งงแฮะ เอ๊ะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกัน หุย นี่ไงได้ทองแล้ว ต่อไปนะคะ ต้องหาอะไรกินก่อน เราจะเล่นด้วยเลือดแค่นี้ก็อันตรายเกินไปหน่อยแล้วว่าเราต้องหาอะไรกินก่อน เฮ้ย นี่ไง ได้หมาแล้ว เจ้าหมา นี่ได้หมามาเลี้ยงแล้ว โอเค น้องมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะหา name tag มาตั้งชื่อให้น้องแล้วกันนะ จะพยายาม แต่ทำได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน มาเร็ว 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 อื หาอะไรกินอ่ะ นี่ไง อุ้ยมีลูกลูกวัวด้วย โอ้ยขออนุญาต ดราเกมัส เราไม่เผาด้วยนะคะ ผมตึงเกิน ผมตึง <laughs> โอเค ไป ต่อ หาอาหาร อีกละ อยู่กับลูกวัวอีกละ แล้วเราก็ฆ่า โอ้ย เอ็นดู ขอโทษ มา ต่อกันเลยที่เลขสิบสาม สิบสาม เลขผี ทุกคนว่าไง ปุ๊บ เอาโอ้โห ได้เบคอนมาเลยนะคะ อืม เลขสิบสาม ได้เบคอน ใช่ เบคอนที่ ที่ไม่มีบล็อกมาช่วยนะคะ ไม่มีแร่มาเลย มีแต่เบคอนล้วนๆ อืม แล้วก็ตรงนั้นมีเนื้อหมู <laughs> ไม่มีเนื้อหมู มีหมูอยู่ เฮ้ย เรา เรา เราสั่งให้หมาเราไปกัดไม่ได้หรอวะ เราขี้เกียจฆ่าเองมากๆเลย ได้ไหม อ๋อ มันกัดให้ โทษ โทษ ไม่รู้ อืม เกรดศูนย์วิชา มายคราฟ จริงๆ มาเร็ว มาเร็ว เร็ว เร็ว นี่ไง เราจะได้ไม่รู้สึกผิด เพราะหมาจะรู้สึกผิดแทนเราเว้ย โอเค ไปกันต่อเลยนะคะ เลขที่สิบสี่ เลขสิบสี่จะเป็นอย่างไร ว้าว ยัง เอ้ย เอ้ย เงียบ เงียบ อะไรวะ อ๋อ ได้เลกกิ้งมานะคะ ได้กางเกง เอ่อ เป็นกางเกง speed เหรอ อือ ตามชื่อเลย เจ๋งจริง อ่ะ อันนี้เจ๋งมาก เพราะว่ามันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น โอ้โห เยอะมากเลยนะเนี่ย โอเค ไปกันต่อเลยนะคะ ไม่เรากลัวน้องหมาเราตายอ่ะ เฮ้ย เราบอกว่าปีนี้เราโชคดีมากเลยนะ เท่าไหร่แล้ววะ สิบสี่แล้วใช่ไหม แล้วก็สิบห้าเนาะ สิบห้า เอาแล้ว เอาแล้ว อันนี้ต้องมาลุ้นนะคะว่า lucky หรือว่า unlucky เนาะ ลุ้นจริงเหรอวะ ใช่เหรอ อ๋อ อ้าว ดีดีนี่ ใช่ไหม นี่คือเรา lucky ใช่ไหม เพราะเราได้ hunger สาม ที่มีฤทธิ์แค่แบบหนึ่งวินาทีเลยประมาณเนี้ย คือหมดฤทธิ์เร็วมากนะคะ ก็แสดงว่าเราโชคดี ซึ่งเราเห็นน้องหมาตรงนั้น เราก็เลี้ยงเลย ว้ายว้ายอุ้ย อ๋อ น้องเจ็บ น้องเจ็บ อ้าวไหนหมา อ้าวไหนหมา เอาหมาตัวไหน นี่ไง อ้าว เป็นแบบแล้วเหรอ อ้าวนี่ไงเดินตัวนี้ เอ้า หมาเราหมดเลยเนี่ยว่ะ เอ้าหลอน หลอนเฉย อ่า เจ๊เป็น เอ่อ ไอ้นี่นะทุกคน เจ๊เป็น ทำไมมัน อ๋อ มันเป็นแกะ เออ มันเป็นแกะสายรุ้ง ใช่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  นั่นอีกตัวหนึ่งที่ว่าแกะที่มันกำหัวอ่ะ ใช่แกะปะ เออ ใช่แหละ คือมันอีกชื่อหนึ่งนะคะ อุ้ย เราโดน damage ใครตายวะตะกี้ ไม่มีปะ อันนี้ก็โชคดีอีกแล้ว เลขที่สิบหกปะ ถ้าจะไม่ผิด อ๋อ ได้หมูมา เนื้อหมูที่ย่างมาเรียบร้อย สิบหกอ๋อ หรือว่าสิบเจ็ดวะ สิบหก อืม แล้วก็รอบนี้สิบเจ็ด ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย สิบเจ็ด เอ้า อะไรครับเนี่ย โชคดีอีกแล้ว สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด เอ้ย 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 โชคดีแล้ว เอาวะ เอาวะ ตอนนี้มีกี่เลขแล้วเนี่ย ที่มันโชคไม่ดีอ่ะ สองเลขนั่นจริงเหรอ เจ็ดกับสิบอะเหรอ สิบเก้า เอ๊ะ ก่อนหน้านี้ตอบเท่าไหร่วะ ก่อนหน้านี้สิบแปดหรือสิบเก้า อ้าว ชิบหายแล้ว ไม่น่าพูดเยอะเลย เออ ช่างมันเถอะ อ่ะ ยี่สิบไป อุ้ย โอ้ นี่มัน อ่า ชื่ออะไรแล้ว ซอมบี้ตัวใหญ่ บ๊อบเหรอ เออ จำไม่ได้แฮะ อ่ะ ให้หมาไปกัดแล้วกันนะ โอ้ คือไม่โจมตีหมานะ ก็ปล่อยให้น้องหมาจัดการไปเนาะ เรามาต่อกันดีกว่า ยี่สิบเอ็ดแล้วกัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด จึ๊บ โอ้โห นี่ครับ โอ้ย เจ็บ เจ็บ น้องหมาข้ามมาเร็ว นั่นหมาใครวะ หมาเราไปแล้วเหรอ เอาหมา มาแล้วหมดเลย ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบสอง มาดูยี่สิบสองกันเถอะค่ะ ยี่สิบสอง แมม อุ้ย อุ้ย หมาเต็มเลย หมาเต็มเลย ไอชิบหาย แทบไม่ติดสักตัว อุ้ย ติดสองตัว ยี่สิบสองก็ยังโชคดีนะคะ มาที่ยี่สิบสาม ให้มันจบที่ ยี่สิบห้า แล้วกัน เออ อีกสามเลข อ่ะ ซึ่งดูดิว่าเราจะตายก่อนหรือเปล่านะตอนเนี้ย ก็เรามีนี่นะวะ ยี่สิบสาม อืม ยี่สิบสามได้เนื้อคน เอ้ย ไม่เห็นเนื้อคน <laughs> โอ้ย ไม่ใช่ เออมันคือ ดาบของคนขายเนื้อ เออ ประมาณนั้นแหละ เขินวะ เออ ก็มี sharpness สองนะคะ ติดไฟแล้วก็ looting สามเนาะ งั้นต่อเลย ยี่สิบสี่ <gasps> Herobrine เอ้า <laughs> อันนี้ก็ lucky ปะ เพราะว่านอชอะเข้าเกมมาแล้วก็ Herobrine อะแบนนอชออกไปเว้ย แต่ว่าเขาไม่ทำอะไรเราใช่ไหม เอ๊ะ Herobrine อยู่ในเกมเหรอ lucky แน่นะมิ อ่ะ สุดท้าย ยี่สิบ เอ้า เอ้ย ไม่ใช่ยี่สิบดิ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้ดาบ ดาบเหล็กมาเฉยๆเลย เอาเราแถมให้เป็นยี่สิบหก เอาก็ยังโชคดีอีกนะคะ แต่ว่าข้างในไม่มีอะไร ถือว่าโชคดีไหมเนี่ย อ่ะยี่สิบเจ็ดอ่ะจนกว่าโอ๊ยแต่ว่ารอบนี้ตายเลยนี่หว่า อ๋อจริงเหรอ เอาเราดูผ่านๆแล้วกันนะ อ่าตายแล้วก็เราไม่รู้เลยว่า ได้อะไรอ๋อได้ธนูมานะคะ นี่ได้ธนู แต่ว่าลูกธนูเราอยู่ที่ศพตะกี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับดวงปีนี้ก็เอาจริงค่อนข้างดี มากทีเดียว <laughs> มาถึงใน มายคราฟ อะนะ เออ อย่างนี้นี่ต้องแบบ ถูกหวยแล้ว นะ โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง โฟร์ อาร์ อาร์ ซี ด้วยนะคะ ใครอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะ บายบุย เฮ้ย เดี๋ยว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  ถามจริง โอ้โห เฮ้ย นี่ก็โชคดีนะเนี่ย ลาวาไหลมาแต่ติดอยู่ที่น้ำแข็ง เนี่ย ลาวาไม่ไหลใส่หัวเลย เจ๋งว่ะ เฮ้ย โชคดีจัด เอาแล้ว